สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ มาเรียนภาษาอิตาเลียนกันต่อนะคะมีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ในตอนที่ สาม นะคะ คือตอนเกี่ยวกับไอศครีมค่ะ คือ gelati นั่นเองค่ะ gelati นะคะ gelati ก็คือไอศครีมนะคะของของไทยอิตาเลียนนะคะ มีรสชาติมากมายเลยนะคะ ไปดูนะคะ มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะ panna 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 ก็คือคล้ายๆกับวิปครีมของเราเองนะคะ แต่ panna ก็คือเป็นครีมที่ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ อันที่สองนะคะ crema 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 ก็คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบว่าที่ใส่ไข่ด้วยนะคะคำที่สามค่ะ cioccolato cioccolato ก็คือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะคำที่สี่นะคะ nocciola nocciola ก็คือ hazelnut นั่นเองค่ะ stracciatella stracciatella นะคะ ก็คือช็อกโกแลตชิพค่ะคำที่เจ็ดค่ะ fragola fragola ก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ lampone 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 ก็คือราสเบอรี่นั่นเองนะคะคำสุดท้ายค่ะ granita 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 ก็คือคล้ายๆกับเรียกว่าอะไรเป็น Slurpee เหมือนบ้านเราเนี่ยเป็นน้ำแข็งเป็นไอศครีมด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นคำศัพท์ที่หงยกตัวอย่างมาให้ให้ฟังกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างเกี่ยวกับร้านไอศครีมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ